안녕하세요 BABYMONSTER บินแล้วนะครับ อัปเดตกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆเบมอนบินไปที่มาเลเตรียมเล่นคอนเสิร์ตกันต่อรอบนี้บินกัน 6 คนชิกิต้าอาการดีขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมไปแจกพลังที่มาเลเซียกันแล้ว หน้าตาเนี่ยสดใสร่าเริงมากๆ ในวันนี้ใครที่ไม่ได้หวานมาบ่อยๆ ก็ได้เห็นลุคหวานๆของเขา ใครที่แบบเอ้ยไม่ได้เห็นแบบเท่ๆ นานๆ เห็นทีก็ได้เห็นนะครับ ล่าสุดเลยการกลับมาอีกครั้งของ BABYMONSTER เริ่มทัวร์คอนกันต่อหลังจากที่เสร็จสิ้นไปพักไปแป๊บๆเบมอนก็กลับมากันอีกแล้ว ในตอนนี้เดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับ แฟนๆ ที่มาเลเตรียมเจอกันได้เลยคอนเสิร์ตที่สนุกสุดๆ ของ Gen 5 อีกหนึ่งวง ในตอนนี้กำลังจะมาเสิร์ฟแฟนๆ ชาวมาเลเซียกันแล้ว การเดินทางของเบมอนวันนี้แฟชั่นสนามบินยังคงเสิร์ฟความจึ้งเหมือนเดิม ต่อให้ไม่ครบวง มาเพียงแค่ 6 คนเนี่ยก็ยังสร้างความเลิศได้ง่ายๆ ในวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่าใครที่ไม่ได้เห็นลุคเท่ๆบ่อยๆ เด็กๆเขาก็เสิร์ฟ ส่วนใครที่ไม่ได้เห็นลุคหวานๆบ่อยๆ เด็กๆเบมอนเขาก็เสิร์ฟเหมือนกัน อย่างของอาสะเนี่ยวันนี้สวยมาในชุดเดรสเลยทุกคน สวยมากจริงๆนะครับ ใครเนี่ยที่อยากเห็นอาสะแบบหวานๆละมุนละมุนวันนี้อาสะเสิร์ฟให้แล้วถึงที่กันเลยทีเดียวเดรสลายลูกไม้กับผมยาว คุณหนู taste ดีท่านหนึ่งมากๆ คุณหนูจากญี่ปุ่นเลย พี่รุกะเองวันนี้ก็มาแบบหวานๆเหมือนกันนะ แต่จะเป็นแนวหวานที่มีความ glam แล้วก็เป็นคุณหนูที่มีความวินเทจอยู่ในตัวพาริตาวันนี้มาแบบสายเท่ เท่แบบ fierce เท่แบบสาวเมกา ผมบลอนด์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือชุดเนี่ยจะมีความแซ่บแม้จะเป็นเสื้อยืดกับกระโปรง mini skirt ก็ตาม ส่วนชิกิต้าวันนี้กลับมาเท่แล้วนะทุกคน เท่แบบ jeans on jeans กันเลยทีเดียวนะครับ ผมสีน้ำตาลสว่างกับแจ็คเก็ตยีนส์กางเกงยีนส์กระเป๋า Chanel ซับหนึ่งโอ้โห ลุคนี้น้อยแต่มากเรียบแต่เท่เท่แล้วก็โคตรสวยเลยโรร่าของเรานะครับ วันนี้มาแบบ minimal girl เหมือนเดิม เสื้อลายทางแล้วก็กางเกงสีดำรองเท้าส้นสูง ดูโก้ดูแบบ High Luxury ดู Old Money มาก ๆ เหมือนกับอาฮยอนเลย วันนี้ก็มา Black and White Old Money ตามความน่ารักนะครับ แต่ก็จะมีความคุณหนูคุณใจนิดนึง เป็นเดรสยาว แล้วก็กระเป๋าของ Gucci รองเท้าส้นสูง ความน่ารักนี้เอาไปเลย จึ้งน่ารักมาก ๆ 6 คน 6 แบบ 6 สไตล์เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือมีการ switch look จากเท่ๆ fierce fierce ก็กลายเป็นสวยหวานละมุนไปเลย จากสวยหวานติด glam ก็กลายเป็นเท่ๆ fierce fierce เสิร์ฟให้ได้ดูกันนะครับไหนใครชอบลุคไหนของเบมอนกันบ้าง คอมเมนต์กันมา เดี๋ยวเราอัปเดตกันต่อนะครับ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยกับการเคลื่อนไหวข้ามประเทศของ BABYMONSTER